สวัสดีครับพบกับผมปีชายเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับ foot valve ของปั๊มเคมีครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Seko ครับของปั๊มเคมี Seko แต่สามารถใช้กับปั๊มได้หลายยี่ห้อเลยครับไม่ว่าจะเป็น Prominent หรือ Grundfos ครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูครับ foot valve ตัวนี้ครับตัว Material ครับเป็น PVDF ครับทนการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดีมากที่สุดครับ PVDF ครับตัวนี้ ตัว seal ครับตัวนี้เป็น FPM ครับ คุณภาพดีมากครับหน้าที่ของ foot valve ก็คือเป็นตัว ที่กันนะครับไม่ให้น้ำย้อนกลับคืนเมื่อเวลาที่ปั๊มหยุดทำงานนะครับจะช่วยให้การดูดจ่ายน้ำในครั้งแรกนะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับน้ำจะไล่อากาศได้เร็วมากที่สุดสูบจ่ายได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่เกิดปัญหาครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยวิธีการต่อใช้งานครับเริ่มกันเลยครับ ต่อเข้าไปนะ เรียงด้านให้ถูกนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหางปลาไหลเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปให้สุด โอเคให้ดูแบบนี้ก่อนครับลูบเข้าไปให้สุด แล้วก็สวมเข้ามาครับ ขันให้แน่นครับ เสร็จเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้จะทดลองกับปั๊ม Seko ก่อนนะครับส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็จะไปอยู่ในด้าน suction คือด้านดูดของปั๊มเคมีครับเวลาต่อใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในถังเคมีให้เคมีตัวเคมีนะครับท่วมนะครับตัว foot valve นะครับแล้วก็เวลาวางให้วางในแนวดิ่งแบบนี้นะครับถ้าสายโค้งงอจะเกิดปัญหาได้ครับ วางตั้งตรงเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะลอง test เลยครับตอนนี้เราเปิดปั๊มใช้งานครับเราจะสังเกตว่าในท่อทางดูดนะครับ ยังมีอากาศอยู่เราจะไล่อากาศนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เราก็คลายตรงนี้ครับ Air Bleed Valve ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะไล่อากาศออกตรงนี้ครับตัวลมจะไล่ออกตรงนี้แล้วก็น้ำยาเคมีที่อยู่ในถัง เราสังเกตดูนะครับ เราจะเห็นนะครับ ตัวนี้เคมีกำลังไหลขึ้นมาครับ เคมีกำลังถูกแทนกำลังแทนที่อากาศนะครับ ถ้าเราไม่มีฟุตวาล์วนะครับก็จะ การสูบจ่ายก็จะไม่นะครับก็จะขึ้นยากกว่านี้นะครับ หรือบางทีก็จะไม่ขึ้นเลย ทุกครั้งที่เราไล่อากาศครับเวลาเราเดินระบบใหม่ต้องไล่อากาศต้องคลาย Air Bleed Valve ตรงนี้ครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็อาจจะ ตำแหน่งของ Air Bleed Valve ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อากาศพร้อมกับเคมีนะครับหรือน้ำที่เรา test เนี่ยก็จะออกที่ท่อตรงนี้ครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อ 4x6 มิลครับเป็นท่อขนาดเดียวกันกับ connector ของ foot valve ตัวนี้ครับเราจะเห็นว่าอากาศกำลังจะหมดนะครับตัวนี้ กำลังไล่ขึ้นไปจนถึงด้านดูดของตัวปั๊มแล้วครับ เข้าไปที่ suction เรียบร้อยเคมีก็จะไหลออกท่อนี้นะครับรวมไปถึงท่อจ่ายเคมีด้วยนะครับ นี่คือการไล่อากาศนะครับ ไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ ปรับ Air Bleed Valve ตัวนี้เข้ามาครับ อากาศและก็เคมีที่เรา test ก็จะหยุดไหลมาท่อไล่อากาศนะครับก็จะไหลออกท่อจ่าย นะครับผ่าน injection valve ไปจ่ายเข้าในระบบนะครับนี่คือการ test foot valve foot valve ทำหน้าที่ในการนะครับ ช่วยในการดูดนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับถ้าไม่มี foot valve อาจจะดูดไม่ได้เลยก็ได้ครับสามารถใช้กับยี่ห้ออื่นได้ด้วยครับตอนนี้ผมลองเอามา test กับปั๊มเคมีนะครับ Prominent นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้สายนะครับตัวนี้มี diameter connector ที่เป็น 4x6 มิลได้ก็ใช้ได้เลยนะครับ foot valve นะครับ ผมจะ ใช้กับปั๊ม Prominent นะครับ เราไล่อากาศก็ต้องเปิด Air Bleed Valve เหมือนกันครับ เหมือนกันกับ Seko เลยนะครับเทคนิคเดียวกันครับอากาศ และ ตัวเคมีนะครับก็จะออกตรงนี้ครับแต่ตอนนี้ผมใช้น้ำ test ครับจะ test ให้ดูเฉยๆว่าไหลออกตรงนี้นะครับ ความสำคัญของ foot valve ก็คือทำหน้าที่เดิมครับเราจะเห็นอากาศนะครับไหลขึ้นมาครับพร้อมกับตัวน้ำยาครับโอเคนะครับ เคมีหรือน้ำที่เรา test ก็จะออกตรงนี้ครับถ้าเราเสร็จเรียบร้อยอากาศหมดทางด้านดูดก็ หมุน air bleed valve ปิดคืนครับจากนั้นน้ำยาก็จะไหลเข้าท่อจ่ายครับนี่คือการทำหน้าที่ของ foot valve ครับได้สมบูรณ์แบบครับนะครับเคมีหรือน้ำก็จะจ่ายลงที่นะครับด้านจ่ายครับ foot valve PVDF ที่ คุณภาพดีมากที่สุดครับ